อำเภอเมืองลำปาง ร่วมกับมูลนิธิไตรรักษ์เขมกะภิกขุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำท้องที่ ขอเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชน ร่วมงานประเพณี งานบุญตามรอยศรัทธา ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่สถานปฏิบัติธรรม หลวงพ่อเกษมเขมโก ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ชมขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะแบบโบราณอันยิ่งใหญ่ นิทรรศการประวัติหลวงพ่อเกษมเขมโก และราชวงศ์ทิพจักราธิวงศ์หรือราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน และนิทรรศการคติธรรมของหลวงพ่อเกษมเขมโก ร่วมทำบุญฟังพระธรรมเทศนา สวดพระอภิธรรมทุกคืน พิธีสวดพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูป เลือกซื้อสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดลำปาง สินค้าราคาประหยัด และผลิตผลเกษตรอินทรีย์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลำปาง โทร ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง